สวัสดีจ้าพี่น้อง
ได้แล้วใช่ไหม
มาเอาอะไร
ได้แล้วเอาสามสอง
เอาเอา
เอาสาม
ได้แล้วเหรอ
ได้แล้วครับ
อ๋อ
สวยจังเลย
อันนี้
อืม
ที่เพื่อนมองไว้เป็นสีนี่พี่น้องสีนี้
เรา มองไว้แล้วเนาะดูแล้วนะ
กับสีนี้ แล้วก็อีกสีหนึ่งเป็นตัวนี้ ตัวนี้คือสวยมาก ตัวนี้เท่าไหร่นะ
หมื่นห้าเก้าร้อยค่ะ
หมื่นห้าเก้าร้อยพี่น้อง
แซ่บ
แทบช็อก
เป็นอันนี้เอาอันนี้สวย
น้องมานะ แต่ว่ามันก็เป็นเป็นงาน เย็บมือบ่เขาเอิ้นแม่นบ่
สองสองแล้ว
ใช่อันนี้คือ สามารถซื้อเก็บไว้นี่มันมันสามารถ
สองนะก็มัน
เอ่อผ้าอิหยังก่อนเขาเอิ้น
อันนี้ก็ถือว่า
ผ้าไหม
ถ้าสบายแพรวาแบบนี้ก็ดี
ผ้าสบาย
ขณะกูยัง
ไหมแพร
ตัวนี้
ห่อกันยังยากอยู่แล้ว
วา
นี่ตัวนี้ที่เราเอาตัว
ไหนตัวไหนเราเอา
พี่เดซันเอาล่ะ
อ๋อตัวนี้เราเอา
เร็วฝากเงิน
อันนี้อยู่ที่เท่าไหร่
ของสารมืออื่นตอนเที่ยงสิมาเอา
เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบค่ะ
เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบพี่น้อง
อันนี้คืออะไร
อันนี้สบายเหมือนกันค่ะแต่ว่าเป็นเป็นสบายรุ่นพรีเมียม
แต่ถ้าเรามีเงินจ่ายเนาะ จ่ายแน่สัตว์
เป็นสบายรุ่นพรีเมียม
อืมอันนี้เอาไปใส่เป็นสาก
เนี่ยครับเป็นวิธีมาล่ำ
เป็นฉากเนาะพี่น้อง
เจ้าตัวมาเอง
อุ้ยมีเสือ ไอ้แค่เสือน้ำดี
เสื้ออิหยัง
อยากได้เสือ
อืมบ่แม่นติดเพลงเอื้อยเลาแล้วบ่เนาะ อ๋อเสื้อ
อันนี้ยังไม่เที่ยงใช่ไหมกี่โมงแล้ว
น้องมานะ
มันไม่บ่ายหรือยัง
มาเบิ่งอยู่ที่
โอเค
มรดก
ก็มอง
มรดกภูไทยอยู่กสิณเนาะพี่น้อง โอ้อยู่ไอในคำม่วง
เอาเสือ
โอ้ยดูดิ
ผู้หญิงกับผู้ชาย
สุดยอดเลย
เสือสี
มีแต่แบบสวยๆ
เสือผู้หญิงกับเสือผู้ชายกับสี
ผู้หญิง ส่วนมากก็เป็นสไตล์แม่หญิงนี่นี่ผู้ชายต้องจั่งซี้บ่
กนาที มา
นี่นี่เป็นสไตล์ของแม่ฝนนะเนี่ย
เจอคุณครูไง
<laughs> เนาะ คุณครู ท่านผอ
พออยัง
ท่านผอ <laughs> เนี่ยแม่ฝนสวยมาก มีแต่ตัวสวยๆ
อุ้ยแม่ฝนต้องมาแล้วนะนี่
สวยมาก
สีแดงนี่สวยเอาสีแดงนี่ดีกว่า เอาแบบเอาสีแดงนี่เนาะเข้ามาเคยมีแบบมันต้องไง
เหมือนอาจูเลย
บอก
อืม ของอาจูกับสีแดงมันบ่ อาจูใส่ขึ้นสากกัน
พี่เพิ่นไปใส่ละไอ้แค่
เอาสามสองอะไรเย้าใหญ่หลายมัน
อยากได้เสือบอกพี่เพิ่นมาหาให้
พี่เสื้อนี่ขายจั่งใดล่ะ
ตัวไหนจ๊ะ
แต่ว่าอยากเอาเป็นตัวผู้ชายว่าเป็นแบบผู้หญิง
ก็ต้องถามเอื้อยแล้ว ต้องถามเอื้อยเพิ่นเบิ่ง
นี่เลยจ้ะ
อยากได้สีนี่ครับแต่ว่าเอาแบบแบบผู้ชายแบบ
อยากได้สีนี้ของคุณผู้ผู้ชายหรือว่าคุณผู้หญิง
ของคุณผู้ชายครับ
ของคุณผู้ชายอยู่ด้านนี้ครับ ดูนี่ ด้านนี้เลยค่ะ
อ่
ใส่ไซส์อะไร
ม
S M อืมได้อยู่ลองได้นะ S M ทุกอย่าง S น่าจะประมาณ
นี่ก็ M
ต้องใส่ S
X X
S S ก็ได้ M S กับ M ต่างกันนิดนึงกระตุกอีกข้างหน้านะคะอ่ะให้ดูเลยไม่ลื่นกันหลาย
เอ็ดหรือเปล่า
บอลืม
อืมไม่ลื่นกันหลาย
เป็นยังอันไหนมันใหญ่กว่ากันไอ้แค่
เบอร์ M แล้วนะไง
M M จะใหญ่กว่าอยู่แล้ว
เบอร์
อันนี้ก็เบอร์อันที่เบอร์ M
เผื่อไหมเผื่อแบบรัดเอวไหมถ้าเผื่อรัดเอวเป็น M
เอา M
อ่าถ้าไม่รัดเอวหมายถึงว่าใส่กับ
อืม
อันนี้ตัวละเท่าไหร่ครับเนี่ย
ยีนอะไรเงี้ยพอดีตัว S แปดร้อยเก้าสิบเองค่ะแปดร้อยเก้าสิบถ้าแขนยาวเก้าร้อยเก้าสิบห่างกันหนึ่งร้อยแค่นั้นเอง
อืม
มีสีอะไรบ้างครับนี่
มีสีเหลืองแดงขาวกลมเท่านั้นค่ะตอนนี้นะ
สีกลมสีกลม
แล้วก็กลม
สีกรมเป็นแบบ
อ๋
กลมก็คือกลมผู้ไทย
อ
อุ้ยตายหล่อมาก
ใช่กลมผู้ไทยก็จะเป็นอย่างนี้
อุ้ยกลม
เข้มดีดี
อันนี้หล่อนะอันนี้สวย
ก็จะมีความเป็นมาดแมนขึ้น
เอานี่ดีกว่าสีนี้ดีกว่า
เออ
ได้เอาไว้ก่อน
อันนี้ S นะอันนี้ S เดี๋ยวพี่ให้ดู M อันนี้ M
โอ้
อ่ะอันนี้ M
ยสวย
ตัวเองน่าจะใส่ M ไหม
M ครับ
เนาะตัวเองน่าจะใส่ M
สีขาวแขนยาว M
เอาให้เอื้อยเราไว้
โอ้
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชายครับผมใส่เองครับ
เป็น L เป็น M โอเคเขาเพิ่งจับเมื่อกี้แล้วเขาก็ M เหลือตัวเดียวเลยนะตอนนี้
แสดงว่าของเขา
เออ
<laughs> เขาจับเหมือนตัวเอง
<laughs> แขนยาวนี่เท่าไหร่พี่
เก้าร้อยเก้าสิบค่ะห่างกันหนึ่งร้อย
อ๋ออันนี้แปดร้อยเก้าสิบ
ใช่
อันนี้เก้าร้อยเก้าสิบ
ห่างกันหนึ่งร้อยเอง
ไอ้แค่ไปซื้อซื้อไปใส่ตีไอ้แค่
มันไม่ใช่สไตล์
ไม่ใช่สไตล์
เอา
มันเป็นสไตล์ไอแคทไอแคทเปิดสไตล์นี่
ถ้าที่ซื้อสอบเป็นผลนะไอ้แค่ที่เขียวเดินในพวกอ๋อ
<laughs> พอลูกชายมาเสียวนำไปฝาก <laughs> สีเขียวแม่ฝนบางคลิปนี่แล้วก็สีหัวแม่ฝนเราต้องสีเหลือง
แล้วมักสีเหลืองคือลูกชายหนึ่ง
สไตล์ <laughs>
อันนี้เป็นฟินดิ
แมนพูดถึงไปแต่แบบซื้อไปฝากผู้เฒ่าแล้วก็เพิ่นเก็บเพิ่นหยังสิเนาะ
แต่ว่าพื้นหนังงามอีหลีไอ้แค่
อิหยัง
พื้น
น้ำตาล
อืม
รุ่นไหน
งาม
อาทิตย์ผมเบิ่งอะไรอ่ะ
ตัวนู่น ตัวหมื่นหมื่นห้า
หมื่นห้าใช่ไหม
สวยอยู่หมื่นห้า
สวยจริงๆนะ
มันเป็นร้อยไม้
แต่ว่าเราก็เอาประมาณนี้แหละไปใส่งาน
ก็ร้อยไม้มันราคามันก็จะขยับสูงขึ้น
เพลงอะไรเนี่ย
<laughs>
ติดลิขสิทธิ์ติดลิขสิทธิ์แล้วโปรโมทร้านให้พี่แกด้วย
อุ้ยขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพี่ปิดเพลงให้ผมก่อนได้ไหมเพราะว่ามันเป็นลิขสิทธิ์ที่ผมมาจากสาวน้อยเพชรบ้านแพง
พี่เดี๋ยวหนูรบกวนที่พี่ ถ่ายลง YouTube มันสิติด
ขอบคุณค่ะ
ผมจะไปแสดงอยู่
ลิขสิทธิ์
ใช่
ร้อยเอ็ด
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวปิดเพลงให้เราก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวน้องมันจะติดลิขสิทธิ์อ่าค่ะ
แต่ว่าข้างหน้านี่เดี๋ยวให้คุณพี่แกฝากร้านก่อนอันนี้ร้านอะไร
อ่า
สวัสดีค่ะนี่อยู่กับร้านมรดกผู้ไทยนะคะ แล้วก็สุดหล่อของเรา
เด้
เฮ้ยมรดกผู้ไทยอยู่เส้นใดพี่เขาเอิ้น
ใช่ เส้นหลักเลยเส้นหลักเลยมาบ้านพลปุ๊บลงสะพานเป็นมรดกผู้ไทยเลยค่ะ
เส้นหลักเลยแม่นบ่ อืม
นี่
อันนี้เขากลับมาเส้นนี้
ผมอ้อมหลายเทื่อเลยผม
อ้อมหลายเทือ
เทื่อแรก
ว่านี่
แล้วก็สิเจอกันเด้อค่ะเด้อเพื่อนตัวจริงรอค่ะ
แม
รู้จักบ่ดิ
่
รู้จักค่ะ
แน่
อุ้ยเรื่องรู้จัก
มาเบิ่งค่ะมาเบิ่ง
เฮ็ดแต่เอื้อยแล้วว่าตัวตัวจริงมาเองก็เลยถามว่ารู้จักก็ก็เลยเออ
เออ รู้จักค่ะรู้จักตัวจริงมาเอง
เออโอ้
วันนี้เดี๋ยวจะได้มาอีกรอบครับ
ได้เลยค่ะดูได้เลยค่ะ
อ่า มรดกผู้ไทยพี่น้อง
จะสวยๆนี่เป็นแบบคือลองเพลงไทยแท้
เส้นหลัก มาใน คำเส้นคำม่วงบ่เขาเอิ้นแม่นบ่
ยิ่งอะไร
ใช่ใช่
อ๋อคำม่วง
บ้านโพน
บ้านบังบ้านบ้านโพน
บ้านโพนคำมูลอันนี้เนาะเมื่อกี้โอเคจ้า ได้สีนี้ไป เห็นสีนี้ไม่เอาสีแดงเลย
โอ้ยนี่สวยสวยจัง
อะไรพูดเลย
แม่ลุง <laughs> แต่ว่ามันหน่อยโพดสำหรับเรามันหน่อยโพด
อืม
ของเราของเราหลายตรงไงก็ดี
เดี๋ยวมารอบหน้าจะมาเอาตัวนี้
นี
ถ้าบ่มีคนเอาไปก่อน่
อ่าได้ได้ได้
แน่แม่แม่คิดหนักเราปะเนี่ย
ดูเบิ่งไว้ก่อนเบิ่งไว้ก่อน
เบิ่งไว้ก่อนคุณนะพี่น้อง
เรา ถ้าได้ผลงานแล้วก็ตอบแทนแม่ๆด้วยความสวยความงามหน้าเวทีนะครับแม่ๆมันเป็นสิ่งที่เรารัก
เออ
อันนี้คือผ้าพันคอ
อันนั้นจะเป็นผ้าแพรมนค่ะ แคมน
โอ้
อ๋อ
แคมน
โอ้สินไหม สุดยอด เนี่ยเขามาแต่เขามาและลงเลยได้นี่ ลงในความงาม
งามอีหลี
งามอีดิมึง
มนต์สะกด สีน้ำตาลนี่ชอบ
คุณนะ มีแต่แบบ
ผักกระเป๋า
อันนี้ก็เป็นแบบอีกลวดลายแนวแนวหนึ่งอะ ลาย
อุ้ยอันนี้ก็สีแพงอยู่ดีนะ
แพงแล้วลวดลายหลาย สำหรับพี่น้องจะใส่คลิปนี้ขอฝากไว้สำหรับคลิปหน้าพอกันไหมจ้า